หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับสู่รายการ VR เกรียน วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์การทำกับข้าวกันนะครับนะเพื่อนๆที่อยู่หออมยิ้มนะครับ คนแรกนะครับ เราไปพบกับเขากันเลย ครับผมตอนนี้นะครับ คนจะสัมภาษณ์คนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่อชื่อเบสนะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เล่น
ครับกำลังเล่น iPad นะครับ นั่นก็คือเขาก็รอรอเพื่อนๆทำกับข้าวนั่นเองครับ ต่อไปเราไปดูกระบวนการทำกับข้าวกันดีกว่าครับ นะครับ คนนี้ก็ว่ากำลังหั่นหมูนะครับ
หั่นหมูนะครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อนุชครับ
ครับชื่อนุขอดูหน้าหน่อยครับขอดูหน้าหน่อยครับ
อ่ะ
อ่า นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือคนแรกนะครับ ของการทำหั่นหมูจึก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 ครับ ต่อไป
มาดูเจ๊คนต่อไปนะครับ
ครับ เราไปดูคนต่อไปนะครับ
เจ๊หันหน้ามาหน่อยเจ๊
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนี้ค่ะ
ขอหันหน้าหน่อยครับหันหน้าให้กล้องหน่อยครับ อ่าน่ารักหัวเห็ดนะครับ หา หาได้ไม่ยากครับในหออมยิ้ม เดินจะเป็นแบบว่าหน้าบานๆนะครับ อ่า ต่อไปเราไปดูคน
พี่เป้
แล้วไม่ถามเหรอคะว่าทำอะไรหู
เรากำลังทำอะไรอยู่ครับอ๋อลืมเมื่อกี้ลืมถามว่าเกรียนจัดเกรียนจัดกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเนี่ยค่ะ ก็เท่าที่เห็นนี่
หันหน้ามองกล้องด้วยครับหันหน้ามองกล้องด้วยครับอย่าเขินกล้องครับ ต่อไป ต่อไปเราไปพบกับคนที่ทำทอดมันที่เกรียมที่สุดในโลกนะครับอ่า
เกลียดที่สุดในโลกค่ะเพราะไม่ที่สุดในโลก
ชื่อชื่ออะไรครับ
โอ้ยอันนี้ผ่าน Socialcam แล้วมีคาเมล่าไหม เดี๋ยวเขาคนจริง
ชื่อเรื่องอะไรอ่าครับ ชื่ออะไรครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ
พี่เป้ครับ กำลังทำกับข้าวครับ
ครับ ไม่ทราบขอในขอดูทอดมันหน่อยครับ ดูทอดมันครับ
ก็
โอ
นี่ครับ
ก็ดู
้
โอ้โหอย่างน่ากินบะแล่มบะแล่มค่ะ
เป็นทอดมันที่เกรียนที่สุดในโลกนะครับ เกรียมมากครับ ไม่ไหวแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราไปพบกับผู้โชคดีคนสุดท้ายครับ ชื่อชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อสงสัยเขาจะเขินนะครับ แต่ไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรครับ
มอง
ด้วยความเกรียนเราจะสามารถทำให้เห็นหน้าได้ทันที ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
มองกล้องหน่อยครับ
ชื่ออะไรครับอ๋อเดี๋ยวผมตอบให้นะครับ ชื่อผมค่ะกำกำลังทำกำลังทำอะไรอยู่ครับกำลังเด็ดผักค่ะ ตามนั้นนะครับ
ฮะ
ครับสวัสดีสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ขอจบรายการ VR เกรียนนะครับ สวัสดีครับ